พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบันทึกว่าดูเถิดพระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้หรือพระกรรณตึงซึ่งจะไม่ทรงได้ยินแต่ว่าความบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้าและบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้าพระองค์จึงมิได้ยินข้อคิดจากพระวจนะความบาป หนึ่ง ความบาปแยกระหว่างเรากับพระเจ้า สอง ความบาปกั้นพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่ให้ช่วยเรา สาม ความบาปปิดพระกรรณของพระเจ้าไม่ให้ได้ยินเรา สี่ ความบาปบังพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ให้มองเห็นเรา สี่ ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยไม่ฟังไม่เห็นเรานั่นไม่ใช่ความผิดของพระองค์แต่เป็นความผิดที่ตัวเรายังทำบาปและบาปนั่นเองเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้เราไม่ได้พบกับพระองค์ หก อยากทำลายกำแพงที่ขวางกั้นก็จงกล้าที่จะทำลายความบาปของตนเองขอพระเจ้าอวยพรค่ะ